สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบ้านชั้นครึ่งวินเทจสไตล์ loft นะครับ แบบปูนเปลือยแบบดิบๆนี่ทางเข้าหน้าบ้านนะฮะ ปูนเปลือยขัดแบบดิบๆนะฮะในด้านข้างบ้านก่ออีก2ชั้น สไตล์ loft นะฮะ ลายมุมเสา นี่สเต็ปทางขึ้นชั้นลอย ดาดฟ้านะฮะเป็นบันไดเหล็ก สไตล์ loft สีดำราวกันตกตะแกรงเหล็กฉีกนะฮะสวยงาม นี่เป็นพื้นที่ดาดฟ้าไว้นั่งชมวิวนะหลังคา SCG อายาลา สไตล์วินเทจเลยนะครับ นี่ภายในห้องรับแขกฮะแปะอิฐแดง สไตล์ loft เข้ากับปูนดิบขัดเปื่อยๆดิบๆแบบนี้เลยนะฮะสวยงามเลยนะครับ ครับพื้นที่ห้องโถงค่อนข้างกว้างนะครับสวยงามนี่ประตูทางเข้า นะครับนี่ประตูเข้าห้องพระ แบบบานสไลด์อันนี้ทางเดินฮะ4ห้องนอน2ห้องน้ำ1ห้องครัวฮะ อันนี้จะเป็นพื้นแบบ ขัดคอนกรีตแบบดิบๆนะฮะแล้วก็ลงเคลือบ polishing นะครับสวยงามครับสไตล์ธรรมชาติของคอนกรีตนะฮะ ให้ความนุ่มเท้าอันนี้ภายในห้อง ก็จะเป็นขัดปูนเปลือยแบบดิบๆแบบนี้เลยนะฮะสวยงามนะฮะอันนี้ห้องนอนขนาด 4x4 นะฮะ ค่อนข้างกว้างมาตรฐานฮะ นี่จะเป็นพื้นที่ห้องครัวทางเข้าห้องครัว ห้องครัวก็ตกแต่งสไตล์ loft แบบดิบๆในห้องน้ำนะฮะ สวยงามนะครับ สำหรับคนที่ชอบบ้าน loft แบบดิบๆสวัสดีครับ